มาต่อกันครับผมที่คานิวัลเมจิก
เอ๊คือจะบอกว่าเวอร์มาก
มาก
เคยเห็นแต่ในคลิปในแบบ
อ่ะ
YouTube อะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้มาเจอของจริงแล้วทุกคน
ใช่
คือเราขอเป็นตัวแทนพาทุกคนไปเดินเที่ยวข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วแบบทุกคนต้องตามมาไหม
ใช่ เผื่อบางคนไม่รู้จักนะครับผมคานิวัลเมจิกคือเมืองแฟนตาซีที่ลงทุนมากกว่า
6,000 ล้านกว่า
6,600 กว่าล้าน
Carnival magic, a kind of a fantasy.
ตอนนี้นะครับผมกำลังเข้าไปแล้วคือแค่ทางเข้าก็แบบเวอร์วังอลังการแล้วครับผม
ไม่แล้วเหมือนนี่เลยอันนั้นอะอะไรนะชื่ออะไรนะเกมอะ
อะไร
Squid Game
อ๋อเธอเกมเหรอ
ยิ้มค่ะ
แค่ทางเข้าก็ Amazing มากๆเลยแล้วก็วันนี้เรามีไกด์คนพิเศษของเราเป็นพี่นุ้ยนะครับ
จริง สวัสดีครับ
พี่ออนนี่นะครับผมสองท่านที่ดูแลเรานะครับไปวันนี้เราก็จะเขาเรียกอะไรเป็นแบบท่องเที่ยวที่แบบเราที่ยังไม่เคยเที่ยวมาก่อนในมุมมองแบบเมืองไฟปกติเราจะเที่ยวแบบเครื่องเล่นอะไรอย่างนี้เนาะแต่แบบเมืองไฟแบบนี้ก็แบบตื่นเต้นนะเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะสวยแบบเหมือนในคลิปที่เราเคยเห็นหรือเปล่า
อันนี้อ่ะ ไปลุยกันเลย ใช่ จริง
อันนี้จะเป็น River Palace ใช่ไหม
เหมือนนี่เลยในละครที่เธอชอบดูอ่ะ
โอ้เหมือนในแบบในหนังปะ
จริงในละครเรื่องอะไรนะเพลิงพระนาง
เรื่องอะไร เปิดพระนางอะไร เหรอเก่ามากนะ
คือแบบทุกคนใครที่แบบมีลูกมีหลานบอกเลยต้องพามา
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west.
ข้างหลังคือแบบ
คือแบบถ้าเด็กเห็นนะเด็กกรี๊ดอ่ะ
ของเล่น สำหรับเด็กแต่ว่านัดอะไม่เด็กแต่นัดก็กรี๊ดแล้วคือเราอยากเล่นนะ
เออ จริง
คือ <laughs> เราอยากเล่นของเด็กมาก
แค่เข้ามาก็แบบชวนหลงไหลแล้วอ่ะโอ้โหสีสันสะดุดตามาก
อันเนี้ยนัดรับรองเลยว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเด็กเลย
ถูกต้อง
คือเด็กอยากมาที่นี่ไม่ใช่เพราะอะไรอย่างนี้เลยแต่ว่านี่
มีความสุขมากนะครับผมเพราะว่าเราแบบไม่ค่อยได้ออกมาเที่ยวอะไรแบบเนี้ยแบบนานมากแล้วอะเนอะ
ใช
เลยไม่เคยมาเที่ยวแบบนี้เลยเธอเคยมาไหม
่ ไม่เคยแต่เพราะปกติอย่างเล่นเราเคยไปสวนสยามดรีมเวิลด์อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นของเครื่องเล่นเนาะแต่แบบเนี้ยนะรู้สึกว่ามันตะการตาตะการใจ
ไม่เคย ถูก จริงแบบ
คำเนี้ยมันเพิ่งเกิดนะตอนเนี้ยแหละ
บอลรู้เลยว่านั้นมีความสุขมากอะดูดิ
ตู้ป๊อปคอร์นนี้ใหญ่ที่สุดใน
โอ้ทุกคน
ป๊อปคอร์นแล้วก็
ใครอยากกินป๊อปคอร์นนะครับผมนี่ ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะแต่ในโลก
คือใหญ่มากๆ ทุกคนคือบอสอยู่ถ่ายไม่ได้เลย
จริงมันรู้ป่ะ
คืออยู่ถ่ายไม่ได้จริง
หยุดถ่ายไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทุกที่มีแต่มุมให้ถ่าย
ๆถูก
ตอนแรกนัดกะว่าจะถ่ายรูปตั้งแต่ข้างหน้าพอมาข้างในอ่ะมันมีที่ถ่ายเต็มไปหมด
ไม่ตอนนี้ยังไม่ดึกมากถ้าดึกมากบอกเลยว่าโคตรสวย
มันจะสวยกว่านี้โอ้โหคือแบบอุ้ยอยากเล่นนู้นอ่ะ
โอ้โห อันไหนอ่ะนู่นเหรอ
ตัวนั้นจะเป็น display
ไม่ได้
อ๋อเดี๋ยว
<laughs>
อ๋อถ้าเล่นได้จริงนี้เสียวอยู่นะเสียวอยู่เพราะว่ามันสูง
จริง อันนี้เหมือนเธอเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ชอบแกล้งไงจะเป็นโจ๊กเกอร์
เอาเหรอ
เออ ตัวแทนนะอันนี้คือนัทอันนี้คือบอสอ่ะ
แล้วดูดิ
คนละตัวเลย
เวลาปั่นท้องเขาแล้วเขาก็ หัวเราะหัวเราะอย่างเงี้ยมาเลยนะตอนนี้ก็มี
อ่ะ อ๋อปั่นพุง
เห็นไหม ไม่อันนี้หัวเราะอะไรกว่านู้นอีก โอ้โห
ถึงแล้วนะครับผมห้องอาหาร Birds of Paradise
นี่คือห้องอาหารเหรอนึกว่าพิพิธภัณฑ์โชว์อะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
อ่ะบอกแล้วไงว่าใหญ่มาก
มันเวอร์มากมัน มันแบบไม่รู้จะใช้คำอะไรอ่ะ
ๆมีอาหารทั่วโลกเลย
มีอาหารหลายหลายเขาเรียกอะไร
แบบต่างชาติอยากมา
international คือหลายสัญชาติ
จริงโอ้โหคือใหญ่สมชื่อจริงๆครับผม
โอ้โห เดี๋ยวก่อนอันนี้คือแบบ
โห เดี๋ยวเราพันกล้องไปหนึ่งสองสาม
สองสามดู
ปาน
โอ้โห คือแบบอ้าปากค้างเลย
สวัสดีครับ คือใหญ่แบบเรียกยิ่งกว่าโคตรโคตร อยากกินอะไรตอนนี้
คืออยากกินอะไรเลี้ยงหมดใช่ไหม
เลี้ยงหมดเพราะว่าบุฟเฟ่ครับผมวันนี้ป๋าวันนี้ป๋าแบบให้กินไม่อั้น
จริงแล้วบุฟเฟ่ ไปเดี๋ยวเราไปดูทุกเมนูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเผื่อใครสนใจอะไร
ได้ครับผมแต่ที่นี่เขาบอกว่าไฮไลท์เลย เฟรนช์ฟราย A ถึง Z
มันจะมีตัวอักษร
เสียงแหบอะเฟรนช์ฟรายตัวอักษร A ถึง
ตัวอักษร
Z
alphabet fry ก็คือมันฝรั่งรูปตัวอักษรเขาบอกว่าเลิศ
อ่ะ นี่นะผมเห็นไหม
อร่อยมาก
มีตัว H อยู่เห็นไหมเห็นตัว H
เดี๋ยวเราตักถ้วยก่อนเอาถ้วยมาตักดีกว่า
ตัว H
ชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย
เอาให้ครบทุกร้าน
ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นได้เลยไหม
ไม่ผัดไทยเขาบอกว่าเด็ด
ผัดไทยก็ด้วยงั้นเดี๋ยว
ใช
เราเอาตรงนี้ที่อยู่ใกล้ๆโต๊ะเราไปวางเลยดูดิชุ่มฉ่ำมากเลยนะ
่ ถูก
เนาะแล้วเราก็รู้ว่านัทชอบดูเขาเรียกอะไรที่เขาไปอินเดียกันเราไม่ต้องไปถึงอินเดียทุกคนเราก็ได้กิน street food อินเดียแล้ว
จ้า
Hi อินเดีย
ไหนขอดูหน่อย
ว้า
เอาแป้งโรตีไหม
อันนั้นแป้งโรตีเอาหยิบมาเลยลองดู แล้วซอสเขาคือสีแบบ เขียวแบบเขียวเลยอะ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารที่บอสคิดว่าบอสจะเอามาแกล้งกันนะครับผมเพราะว่าที่นี่เขามีเย็นตาโฟชามยักษ์ครับผมใครที่มีแบบแผนมาหลายๆคนนะครับผมสามารถ request เขาได้ว่าเอ้ยอยากได้จานใหญ่แบบนี้สามารถ request ได้เลยครับผม เดี๋ยวบอสจะให้ดูนะว่าเย็นตาโฟที่บอสบอกเป็นยังไงและจะให้นัดกินให้หมดถ้าไม่หมดไม่ให้กลับ มาแล้วครับผมเสิร์ฟพอดี แตนแตนแตน oh my god โอ้โห โอ้ เห็นแล้วว่าเกลือแตกเลยจะทานหมดไหมเนี่ยสีสันน่ากินมากครับผมและเป็นเส้นบะหมี่เหลืองของภูเก็ตเลยทุกคนใครที่มาภูเก็ตนะต้องลองกินเส้นบะหมี่เหลืองนี้เด็ดมากๆทุกคนครับผมตอนนี้นัดมาแล้วเดี๋ยวบอสจะบังไว้ก่อนยังไม่เห็นเย็นตาโฟนะ
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เย็นตาโฟชามยักษ์
อะไรอ่ะ ไม่ใช่จะบ้าก่อน ไม่มันเยอะไป
คือเขาจะให้เธอกินให้หมด เขาสั่งมาเพื่อเธอถ้าเธอกินไม่หมดห้ามออกจากห้องอาหารนี้เด็ดขาด
เดี๋ยวนะ เอาผ้าปูหมอนผ้าห่มมาไว้ตรงนี้ให้หน่อย
อะไร
จะนอนนี่
เวอร์มาชิม
แล้วน่าเป็นคนที่แพ้อะไรที่แบบใหญ่ๆด้วย
อ้าว
ใหญ่เกิน
ชอบไหมหรอ
ชอบในส่วนที่ใหญ่ไม่เยอะขนาดนี้ <laughs> เป็นเวลาทุ่ม 16 นาทีนะก็เดี๋ยวเราไปดูพาเลทกันนะครับผมจะเป็นพาเลทแบบถนนก่อน street parade ก่อนมืดแล้วมันก็จะเห็นไฟแบบนี้เลยดูดิ
โอ้ย
แต่ปะ
นึกว่าเมืองแบบในดิสนีย์อ่ะ
คือแบบมีเสียงแบบดนตรีแล้วไปเราไปดูพาเลทกันดีกว่าเธอ
จริง ทุกคนคือแบบอยากให้มาเที่ยวมากๆอ่ะ อ่ะ
ที่สุดอ่ะ
ยังไง
คือจะบอกว่า โคตรมีความสุขเลย
อ่ะ
เพราะว่า กินข้าวอิ่มท้องปุ๊บออกมาเจอแบบเนี้ยโอ้โหแบบ
โอ้โห
หาได้ที่ไหนอ่ะ
จริง
ก็ต้องที่นี่ปะ เราได้มาแล้วสำหรับกระทา
คาถาพิเศษ
ที่แบบเขาถือกันเต็มเลยมีน้องๆหนูๆเด็กๆถือกันแต่
จริง
เราได้มาแล้ว
เดี๋ยวเรามาเล่นเกมหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปลองแตะดูเพราะว่านี่มันจะมีสัญลักษณ์ให้ไปแตะอันนี้ โอ้นู่น เฮ้ยมีแบบแดงเยอะเลยเจ้าหรอ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็นเปเปอร์มาเช่ที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะ
โอ้เป็น
ที่ทำมาจากเปเปอร์มาเช่อ่ะ
เปเปอร์มาเช่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ที่สุดในโลกเลยนะ
ในโลกได้
หนึ่งใน Guinness World Record
โอ้โห โอ้ยมีติง เล่นกีตาร์ด้วย
ตอนนู้นเลยอ่ะ
วันนี้เราจะให้แฟนเราทำตัวเป็นเด็กหนึ่งวันแล้วกัน
ใช่เพราะว่าวันนี้คือแบบ
เด็กก่อน ถ้าไม่เด็กเข้าโซนนี้ไม่ได้
ป๊าป๊าจ๋า หนูอยากฉี่
ได้เลยครับ
ไป
เป็นเด็กของป๊าป๊า
เดี๋ยว โอ้โหแบบ
โอ้ทุกคนดูดิ
นี่คือห้องน้ำเหรอ
อันนี้นี่ห้องน้ำนะครับผมยังไง
คือแบบเด็กจะไม่อยากออกเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
จริง
อันนี้เขาแบบ
เข้าไปเข้าไป โอ้
เฮ้ย
โอ้
อันเนี้ย เขาบอกว่า ถ้าไปตรง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์หาไดโนเสาร์ก่อน
หาไดโนเสาร์ก่อน
แต่อันนี้ช้างก็ได้นะ
อ่ะ
ถ้าเราเข้าไปจะเป็นอะไรเราดูที่เธอเขาบอกว่าถ้าปิดประตูเราจะมาดูซิ
ได้อ่ะ
ว่าน้องช้างจะทำอะไรกับเรา
ไหน
ไหน
ปิดประตู
ฮึบ
ไม่ต้องเข้าห้องน้ำด้วย ไหน
นี่ไงช้างกำลังมองนี่
คุยด้วย
Hello, my name is Candy.
เอ้ย
โอเคครับ
How are you?
ว่าไง
It's been a fun day, hasn't it?
โอ้ ฉันมีความ สุข
I'm so glad we could have this moment together.
แอบ ช้างบอกคุยไม่รู้เรื่องว่ะ เฮ้ยเอาจริงนะนั่นแอบพูดอะไรได้ปะ คุ้มกว่าที่อื่นๆ
I'm Candy.
อ่ะเดี๋ยวไปหาไดโนเสาร์ดูพี่เขาแนะนำไดโนเสาร์
แม่ตรงโน้น
มาข้างใน นี่ไดโนเสาร์ไง
ไหน
ถ้าเราเข้าปกติจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่
ใช่
เราต้องปิดประตูก่อน นี่ แล้วเราก็มานั่ง
แล้วก็นั่ง
เอาจริงๆถ้าเขาไม่บอกว่ามันคือระบบอะไรเนี่ยก็มีอาการ กลัวนิดนึงถูกไหม อ๋อว้าว น้องกำลังอึอยู่
อ๋อ เออเนอะเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นใช่ไหมคือที่นี่อ่ะเอาจริงๆนะรวมเขาเรียกว่าอะไร
ทุกอย่าง
รวมแทบทุกอย่าง
มาแล้ว อุ้ยน่ารักมาก
ฝากหน่อย
อุ้ย
น่ารักมาก น้องจะตกใจไหมน้องตกใจไหม น้อง
นั่นดิ
โอ้ย
อยากเอาไปเลี้ยงเลยอ่ะ หมูชินชิล่า
เออชินชิล่าคือแบบดูดิทุกคนเห็นปะเราจะ react อะไรกับเขาแค่ไหนเขาก็ไม่สนใจเราเลยนะเห็นปะ
นั่นดิ
ดูดินี่นี่
ไปแล้วอุ้ย
เฮ้ยดูดิ แล้วเขาจะแบบทำตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ฉันไม่สนคนจะมองฉันฉันก็ไม่สนอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักอ่ะ
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
เอาตัวเอง
เขาถ้าเขาให้ฮะ ตอนนั้นสู้ อ่ะ ดูกองเชียร์ กองเชียร์เชียร์หนักขนาดนี้ตีไม่ลง
มาเลยดิ เธอมาบ้างอ่ะส่งตัวแทนบ้างไม่ได้เลยเออเอาให้ได้นะเขาจะตุ๊กตา เตอ เอ๊ มีกองเชียร์พาได้แล้วทุกคนขอบคุณมากเลย
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
ขนาดอยู่ เฉยๆยังยากเลย ได้หมุนด้วยนะ
Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
โอ้โห มาดูดิว่าจะได้อะไรบ้าง อะไรอ่ะ ได้น้อยจังอ่ะ
ได้ กี่การ์ดสองอัน
A few moments later.
เวลาดูโรงละครแล้วครับ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราต้องเก็บกล้องทุกอย่างโทรศัพท์เก็บทุกอย่างนะครับผมเดี๋ยวเข้าโรงละคร
หมดเพราะว่า เขาจะมีโชว์ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆเพราะฉะนั้นคือแบบทุกอย่างต้องแบบเขาเรียกอะไรเอาไว้มีเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนฝากมีเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนดูได้
ได้ครับเดี๋ยวขึ้นไทยอินเสิร์ตให้ดู
แต่ว่าถ้าใครอยากดูเต็มๆต้องมาที่โรงละครเองจริงๆ
ถูกต้อง กินป๊อปคอร์นแล้ว
ป๊อปคอร์นตู้ใหญ่ที่สุดในโลก
และใหญ่ที่สุดในโลกด้วย โอ้
น้องยังว้าวเลยโอ้
ปะ
ตายแน่ เมื่อกี้ทุกคนคือไปดูโรงละครมานะครับจะบอกเลยว่าตะการตาตะการใจมากเพราะว่าแบบ นั้นไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนบอกคำเดียวเลยว่าถ้าไม่มายังตายไม่ได้นะต้องมาก่อนนะพูดแบบนี้เลยแล้วกัน
เขาจองรถนี้ไปให้เพราะว่าจะให้ดูไฟแบบเต็มที่เลยจะได้แบบไม่ต้องเดิน
เต็มที่เลยเหรอ ถูกต้องที่สุดเพราะว่า
ไปขึ้นรถกัน
ขาก็ไม่ค่อยจะดี
เอ้ย
แต่เอาจริงนะถ้าพูดตรงให้เดินก็ได้นะ
เดินเหรอโอเคไม่ต้องขึ้น
เพราะอะไรรู้ป่ะ ก็ สวยขนาดเนี้ยอยากดูให้แบบเต็มตาเต็มใจอ่ะ
อุ้ยแล้วรถแบบ
เราจะเป็นรถคันนี้เลยเหรอ
ใช่รถคันนี้เลย
รถแบบแฟนตาซีที่สุดเลย
ไปขึ้นเลยขับเลยเหรอ
ขับเลย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไม่ถึงที่
ล้อเล่นขับไม่เป็น มาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเมืองไฟ
เย
เย้
้
ต้องบอกเลยว่า ไม่รู้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำไหนจริงๆเนาะที่แบบมันอลังการทุกอย่างไปเลยอ่ะ
ถูกต้อง
โอ้ อลังการแบบ infinity
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Simpo's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
ไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับทริปวันนี้ทั้งเรือโยนานะครับผมก็แบบเป็นเรือที่ว้าวมากๆตั้งแต่ตอนเช้าใช่ไหมทุกคนว้าวไปพร้อมๆกันกับนัทจนถึงตอนนี้พูดคำว่าว้าวพูดคำว่าเวอร์ไปไม่รู้กี่คำแล้วทุกคนถ้ารู้ว่ากี่คำเม้นมา <laughs> เพราะว่านัทพูดตลอดเวลาว่ามันแบบดีจริงๆอยากท่องเที่ยวไม่พอนะแล้วได้มีกิจกรรมเล่นทุกคนต้องมาที่นี่ Carnival Magic นะครับผมจะรวมทุกอย่างไว้เลยนะครับทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนมาที่นี่กันเยอะๆนะ